สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้ามาในช่วงของ Sport Focus ข่าวกีฬาเย็นวันนี้พบกับผมปิยะชัยลอตระกูลนะครับเริ่มต้นของเราครับไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาบ้านเรากันก่อนนะครับเมื่อล่าสุดนะครับโปรเมครับเอริยาจุธานุการนะครับสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่เธอนั้นเนี่ยคว้าแชมป์นะครับรายการ LPGA ทัวร์เป็นใบที่ 5 ในชีวิตการเล่นอาชีพได้สำเร็จครับ มาเริ่มต้นกีฬาเย็นของเราวันนี้ครับไปดูกันที่ LPGA ทัวร์กันก่อนนะครับรายการ Canadian Pacific Women's Open ณ สนาม Predict Green Golf and Country Club ประเทศแคนาดาครับเมื่อคืนวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันรอบสุดท้าย ซึ่งเป็นการลุ้นแชมป์ของกวนโตเต็งนะครับอย่างโปรเมเอริยาจุธานุการนะครับ เซยองคิม และก็รวมไปถึงอินจีชุนนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเป็นโปรเมที่ฟอร์มนิ่งกว่าทำไปได้ 7 เบอร์ดี้เสียไป 1 โบกี้นะครับจบที่ 6 อันเดอร์ 66 นะครับทำสกอร์รวมอยู่ที่ 23 อันเดอร์พาร์ 265 โปรเมนั้นเอาชนะเซยองคิมซึ่งจบที่ 2 ร่วมไป 4 สโตรกนะครับโดยโปรเมคว้าแชมป์ LPGA ใบที่ 5 พร้อมกับเงินรางวัลไปร่วม 337,500 เหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ 11.6 ล้านบาทครับ นอกเหนือจากผลงานของโปรเมแล้วนะครับไปดูผลงานของโปรสาวไทยคนอื่นๆกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่โปรเน็ตกันก่อนครับนนทยาศรีสว่างอันดับ 23 ร่วมนะครับสกอร์ 9 อันเดอร์พาร์โปรนุกบุษบากร สุขพันธ์ครับอันดับ
Today shot like
59 ร่วมสกอร์
6 under, I guess. Yeah.
2 อันเดอร์พาร์ นะครับ
And I mean, I feel a lot better after first round, so I feel more
โปร สายป่านครับ ปนรัตน์ธนพลบุญยรัตน์นะครับอันดับ 66 ร่วมสกอร์ 1 อันเดอร์พาร์ครับแล้วก็รวมไปถึงโปรกิฟเบญญาภานิพัฒน์โสพลนะครับอันดับ 70 ร่วมสกอร์อยู่ที่ 1 โอเวอร์พาร์ครับ